น้ำก็มีเลิกพี่น้องเอ้ยนี่ประมาณนี้แล้วก็ตามมันนากะประมาณเพลงนี้ละ เอาหาหอยตามมัน ลงไปงมแล้วนะพี่น้องในหลายไหวเลยหอยมันหลาย
หากินมดคอกมดโคนี่
มามันเทินยังเดินแต่อีพอ อีมา
ตัวนี้ขึ้นตัวนี้ คุณผู้คุณใจ
พ่อแม่มะนาวนะสบายดีสบายดีพี่น้องหมดทุกคนสบายดีตอนแรกพี่น้องเอามื้อนี้กะตอนแรกซุมเฮากับ เขาไทเฮินอีแม่แล้วก็น้องแล้วก็สตาร์แล้วก็หลานนำมื้อนี้หลายคนเลยนะเว้าพาเดียวมาหางมหอยพี่น้องส่วนว่าอีแม่เพิ่นเนี่ยเพิ่นสิมาหาซ่อนมาหาซ่อนกุ้ง อันเพิ่นเห็นซุมเฮาซ่อนกุ้งมื้อนั้นแล้วเพิ่นจะมาซ่อน แล้วก็ซุมเฮาก็คือสิได้หางมหอยได้กับสตาร์นะไม่ได้กินแกงหอยแต่เฮิงแล้วพี่น้องเอ้ย มามาซ่อนมื้อนั้นเห็นหอยหลายๆก็เลยสิมางม แล้วก็พาเดียวมาเอามันต้นพร้อมสั่งมาหลายคนนะ ไปไปนะ
ไปพูด
นี่
บนนะมันจะ
มาหลายคนได้พี่น้องมื้อนี้ ร้านน้อยเป็นสุดพร้อมหลัง เอาทุกคนเป็นเอาเลิกการไปที่ตามผู้ชมเดี๋ยว ตอนนี้ พอดีตะเวนกำลังจะตกดินตะเวนกำลังอ่อนๆพี่น้องแล้วก็ลมก็ฟัดพัดมาอันมีที่ฮ้อนแล้วได้ ยามแรงสมนี้แล้วก็เย็นแล้วบัดนี้ สุมเฮาก็สิพาไปลงหนองเลย อืม หนองที่เฮามางมก็คือหนองมองเก่าอีกแล้วพี่น้องเพราะว่า มีจักแนวทางปีจักแนวไปหากินพี่น้องเลยมาหางมแต่น้องนี่ละแล้วก็น้องสต้อยที่เรายังไม่เคยได้ไปนะน้องสต้อยนะมันเลิกพี่น้องพี่กล้าไปเลิกอะไรเลิกอโล แล้วก็ปลาใหญ่หลายน้องสต้อยได้ อันสักมื้อเขาไปตึกปลาใหญ่ยังสิไปนำ อันส่วนว่าน้องไอ้เสือมันตื้นๆนึงนะตา
ตื้นนึง
เย็นมาตา
เย็น
เป็นเลยได้บ่หอยนะ ลายคือเฮาซ้อนมันนั้นอยู่บ่
หายเจ็บ
อืม อ่ะวันนี้สิได้ตรงงมหอย น้ำก็มีเลิกพี่น้องเอ้ยนี่ประมาณนี้แล้วก็ตามมันนากะประมาณเพลงนี้ละ เอาหาหอยตามมัน อืมจานอากาศหอยเนี่ยหอยนุ่มนุ่มใหญ่
อืมตัวใหญ่ดีเนาะ
มื่อนี้เอาก็มาหากินพร้อมด้วยทีมงาน
เริ่มมูอันนะคะ
นี่ พี่หอยนะตา
เอามือให้เจ๊แกงให้มันด่านี่
เออ
มาแล้วบ้านอีนี่ ไม่ไปแล้วมันดีนึงทาง
เอามือเขาแกงแล้วก็นี่อัน พองมดเอามือแกงพี่ต้อย
โลกไปลูกต้นลามนี่นะป่าพี่เย็บป่า
ต้อยเอามือเขา
ที่ใต้น่ะเอาหอย คือเห็นขาคอ อ่ะ
แล้วก็อยู่ช้อนได้ไว้นะตาลช้อนขาเลย
แถวนี้เลย
ได้นะ เยอะตลาด
ขานี้
อ้าวฮอดมาฮอดมาฮอดฮอดเยอะเลยไอ้ที่นี่
เฮ้ยมีให้จะบอกให้เจ้า เจ้าเยอะอันท่อนเธอที่เยอะเนี่ยเจ้าจะเฮ็ดมวยตลกกับมีหมด
เอาบัดนี้อันอีแม่กับสตานเพิ่นสิซ่อนพี่น้องค่อยสิหางมหอยท่า มื้อนี้ซ่อนลงไปบ่อนเลิกพุ มันเพิ่มได้กุ้งหลาย
มึงแม่
คนครับพี่น้อยเด้อ
แถวเลิกพุนาหอยก็หลายเด้อพี่น้อง
มึงลอยน้ำเป็นปะตา
โอ้โห
เป็นตัน
เป็นเด้อ
เป็นเลยดิ ปลาลอยปะ
โอเค
ลอยน้ำไม่เป็น ดีแล้วมึงเลิกมึงลอยน้ำเป็น
ไปขึ้นบ้างเลยไหม
โอ้
อ่ะ
แต่ดำหัวซะมันเถิงไปเลยได้
ขึ้นผู้
บ่ได้ตำโพก็ไม่ได้ถูกแล้วนะกูก็มี นี่เป็นตะกร้อน้ำถูก
พอดี หาลอย
ล้างเอาล้าง
อยู่ถึงมงนั้นละหน้าเขาหากระดังไผ่ เขามากินปลาบ่ไหม
กินปลาก็เป็นปลาตัวใหญ่นี่ก็ว่า
นี่
ใหญ่ลีรอนี่ก็ป้อง
โอ้แม่ อีตานมันจะตายแล้วเพราะว่ามันคัดแขก
อันพะนะก็ปีงอะไร
ที่ที่ดีเว้ยแบบนี้ เออออกมาละ โอ้ย ต้นตาลไอ้นั่นเอาดู
หมอเจ้าน่ะจะพนัน
โอ้ ยมึงจะจำดินบุยออกไปแล้ว
อุ้ย มันเฮเลยมันออกมาละ
ว่างไล่ก่อน
จำดิน
จับคนน่ะ
มึงเฮ็ดตูดินคักโอ้โห
โอเค โอ้โหเอาเลยชีวิตเอา
มงนี้คักแห้งพี่น้องเอ้ย ยามแรงมานะ น้ำกะน้ำพายกะใสใส
ปีให้ตัวนี้
นี่ มาซอนหอยมาซอนมาหาหอยมาซอนกุ้งมานี่หลายคน ตัวนี้แหละมันตกน้ำแล้วมันจมน้ำ ขึ้นไหมตัวนี้
ขึ้นมาฉันจะ
อ้าวเมื่อหลาย
อืม
ไปเอาหูก่อนเด้อ
หอยห้ามตาลป้าหน่อยใหญ่นะตาล เสื่อมเดียวแล้วนะกุ้งกุ้งตาล
อ๋อโกงโกงมานี่ ถือว่าร้ายก็ได้
แป๊บเดี๋ยวไปเอาหูก่อน
คิดได้ไหม อืมกุ้งกับขี้เยอะกับพี่ลานโอ้ถือกุ้งพี่น้องไอ้ลงเลิกนะ มีมีขี้เยอะซ้ำเฮามาหาก่อนนี่ได้
ตาก็มึงเอาคู่จะหอยตา
เก็บขี้เยอะ
อะไร
จอดอีบ้านนึงก็ให้ดูช่วยมานำนี่
มาได้พี่น้องไอ้กุ้งกะมื้อนี้อันได้ลายนี่ไอ้ก้อยกินประจังนะ
มาหมดทีมงานหมดครอบหมดโคได้หลาย
มื้อนี้มาหลายคนขนาดวุ่นวายขนาดมื้อนี้ น้ำพายปีสงบคือเก่า ตานไปหาเพิ่นแล้วตาน
มันมันแล้วโลดให้กินแล้วมันสบาย เอาหมดไปกินเยอะเมื่อมื้อแรงมันขำ
ท่านเนาะ
นี่หอยที่อัน <coughs> ลงไปงมแล้วนะพี่น้องในหลายไหวเลยหอยมันหลาย
หากินมดครอบมดโคนี่
มามันเทินยังเดินแต่อีพอ อีมา
บีลงไปบี
เก็บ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 เอาเก็บใช่ไหมเก็บใช่ไหม เก็บไว้ไว้ลูกเก็บไว้ไว้ อ่าตัวเก่งอันนี้เก็บกุ้งก็เป็นมักลานหิบเก็บลูกเก็บเก็บเก็บ
อือหอยก็มีนี่ <laughs> ขึ้นมาเสยนะ เย็นคักอะไร
ฉันก็มึงไปแล้ว
อ่าเตน้ำนี่ก็เย็น
<laughs>
ตัวนี้ขึ้นตัวนี้ คุณปูคุณใจนะปู
หอบนี้ได้กุ้งตัวใหญ่แล้วก็ได้หลายหอบนี้ มีมีขี้เหยื่อปนเลยซ้ำนะ มาสุกก่อนจะจักเพื่อได้เนาะพี่น้องขี้เหยื่อทั้งหมด อุ้ยอันเปิดนี่กิโลปีเลย อ่ะเฮากระซ้อนเพียงแต่สามหอบเท่านั้นได้เลยนี่อยู่พี่ก็มี นี่
โอ้ต่อมา
อืม
กูไปดีไป
เอาแล้วจะลองน้ำแล้วก็ลายนี่
นี่ก็ดี
อยู่นี่ก็มีอยู่นี่ก็
เอ้าวันนี้เฮาก็พาเดลงมางมหอยอยู่มงนี้พี่น้องเลิกเติบเลยเนาะตา มงนี้เพิ่นมันมี
นี่
หอยน้อยใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่
นี่
น้อยใหญ่เอ้า คู่เลยซะ
มันไม่อร่อย
เชื่อคู่ ตอนนี้ตะเวนกระแดงแล้วพี่น้องเอ้ยจะตกแล้วตะเวนกะ กำลังหาหอยอยู่กับสตาร์นี่
ตกแล้วล่ะ
อุ้ย นี่ อันนี้กะลอยน้ำดีทั้งหลายว่ะตา โหนเนาะ อันนี้ว่าแต่สตาร์นะเฮาก็ลอย นี่พี่น้อง งมแล้วก็อุ้ย สตาร์พาคู่ลอยนี่น้ำเฮานำ นี่พี่น้องอันหอยที่ซุมเฮาพาดีงมกับสตาร์ คอยในทางซ้อนแน่แล้วก็ทั้งงมหอยแน่พี่น้องเอ้ยก็เลยได้ซำนี้ละนี่ก็คำแห้งอะไรทุกคนตะเวนก็จะตกดินแล้วตะเวนนะกำลังแดงพี่น้องกำลังแดงเคยอยู่ตกดินนะวันนี้ซุมเฮาก็สิได้พาเดียวมือก่อนพี่น้อง กุ้งนะเฮาซ้อนสามบาทเท่านั้นเพราะว่ามื้อนี้น่ะเฮาพาเดียวลงบ่เลิกอ่ะเฮาพาเดียวลงมงนั้นพี่น้องมงนั้นน่ะมันเลิกมันเลิกแล้วก็ได้กุ้งหลายพร้อมขี้เยอะไปเลยก็ไม่ปนเลยมื้อนี้สบายเฮาซ้อนแล้วก็ นั้นเลยมาบัดนี้เฮาสิได้ พาเดียวกลับเพิ่นก็พี่น้องมื้อนี้สิมื้อหาอยู่เฮ็ดกินทิดก้อยกุ้งกะซะก่อนนี่นะหากินยากแล้วก็บ่ได้มื้อไอ้กินซ้ำพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาสิมื้อหาให้กินได้มื้อนี้แต่กุ้งเฮาสิมื้อไอ้ก้อยกุ้งกินตอนนี้เฮาก็มาเถินนี่กุ้งเฮา เลอะเรียบร้อยได้เอามาแล้วก็เลอะ ได้หลายเติบมื้อนี้นะ กุ้งล้วนๆพี่น้องเอ้ยปลาไปเลยก็เลอะเอาละเฮาอยู่ดำโต มื้อนี้สิเอ็ดก้อยกิน โซลพักกะเอามาละนี่เกมจะเอ็ดก้อยได้มีผักโบแล้วก็ผักหอมผักหอมกำลังงามอยู่พี่น้องเอ้ยแบบว่าปลูกอันงดใหม่ได้เลยแตะกอนเสอะ เท่ามาละนี่อันนี้ก็ผักเสริม ผักหอมห่อมาไอ้ก้อยกุ้งกินมานี่ วันนี้ก็กำลังโคเข้าไม้ได้พี่น้องเอ้ย ตำข้าวไหม้ อัน น้องเพิ่นอัน คั่วไว้เรียบร้อย เราสิตำเลย มาทุกคน ก็เตรียมผักไว้ก่อน อันนี้ก็คือ แม่ซอยไปละ ยังมันหมด มะนาวอีกเลย แห้งแล้วทุกคนเอ้ยจนมืดเลยนะ สุห้องมาแต่ซ้อนกะ อัน ปลาเดียวหายติก่อนอย่างได้อีกก้อยกุ้ง อ่ะมะนาวกะเสิร์แต่หน่อยเดียวไว้ละเพราะว่าเราเสิร์ฟมาเกาะไอ้แล้วก้อยกุ้งเขากะ ผักกะกะเกียมเรียบร้อยนี่
ก็ช่วยช่างช่วย
ก้อยกุ้งเขากะซื้ออันมาเกาะไว้เรียบร้อยมาเกาะสองหน่อยพี่น้อง นี่ บีบมะนาวซื้อ กุ้งกะยังไม่ทันตายเลยก็ยังเต้นอยู่นะ ไอ้กุ้งเต้นพี่น้อง เมนูกุ้งเต้น
ชื่อเลยของเรากับเกลือเชื่อเกลือ
ปรุงเลยปะนี่
อืมเป็นไงเสียบน้อยเสียหลายเสียบหลาย อืมคิดนี่ก็ได้ก็เป็นนี่ก็ได้
เป็นเลย
ไม่เป็นนี่ไง
เข้าไม้อีกเข้าไม้กับเมื่อกี้ก็เฮาก็เกมไว้เรียบร้อยเมื่อกี้นี่ละ ได้หลายเติบพี่น้องไอ้กุ้งเขาก็
ไปหลายอย่างเสียบ
เสื้อผ้าหลายเลยนี่นะ ผักก็กินไว้ผักหลายนึง อืม โถหอดหม้อผู้ใดลายอะไรนะ หอมแห้ง ที่เป็นเพชรเลยไหม
อืม
พ่อแม่มะนาวนะ
คิดมันดำๆนะ
เพชรพอไหม เสริมคิดดิ ยังไม่ทันเพชรอันก้อยกุ้งนะเอ็ดสีเพชรแดงแฉบเลยพี่น้อย สีเพชรนะเดี๋ยวมันสีขาวหลายกว่า
อืมว่า ว่า
มาพี่น้องซิมมังก่อนนี่ เป็นจะแซ่บไปเลย กุ้งอ่ะพอดีกินโตมนะมีใหญ่ไปเลยแล้วก็ไม่น้อยพร้อม อื้อหือ แซ่บ ไม่ได้กินเพิ่งเติมละ ครับ นี่สำหรับผักกับมันก็ผักดอกย้อนพี่น้องเอ้ยกำลังงามๆ งายใหญ่เลยเนี่ย หลายขนาด สุดยอดพี่น้องแซ่บขนาดกับก้อยกุ้งนะเฮาเดียวที่ชุด ตักเรียบร้อย เรียบร้อยก้อยกุ้งเฮา ได้บักหลายได้นี่ยังอยู่หม้อนี่กะยังไม่ทันหมด อันนี้เฮาสิตักออกมากินอันนั้น สีโค อืมเป็นตาแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย มาตอนนี้กะก้อยกุ้งเฮาก็เรียบร้อยแล้วสิได้กินข้าวแล้วแบบนี้ทุกคนเลยกินข้าวแรง กินข้าวแรงเลยส่วนว่าหอยนะเพื่อสตาร์ทเพิ่นเอามือเพิ่นว่าเพิ่นจะเอามือแกง
ก็ถามแฟนกันก่อนอ้ายน้องกัน มันก็เขาบ่อิจฉาดอกเว้าจั่งใด
เจ็ดหนูไอ้ตัวใหญ่เนาะการเนี่ยเนาะ
บอกแล้วก็มา
เอาทุกคนตอนนี้กะเฮากะอัน สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนทุกคนเอ้ยมื้อนี้ไปหาหอยกับไปหาซ่อนกุ้งมากะหมานหอยก็ได้หลายแต่ว่าเฮือสตาร์เพิ่นเอามือแกงแล้วพี่น้องหอยนะเอาก็สำหรับคลิปนี้เฮาสิขอจบเพียงส่ำนี้ก็ขอมกขอบเจอนำพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่ยังมาติดตามนะครับชมคลิปหน้าวิดีโอนะพบพ้อกันใหม่อีพี่น้องเอาก็สำหรับคลิปนี้สบายดี